รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
จริงๆแล้วตรงนี้ฮะกศนที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ผมมั่นใจว่าครอบคลุมทุกภาคส่วนอยู่แล้ว แล้วก็ครอบคลุมทุกทุกวัตถุประสงค์ที่เราจะทำให้ให้กับ พี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ก็กศนก็ส่งให้มีความรู้ รู้ในการรับผิดชอบในชีวิต มีคุณธรรม ด้านคุณธรรม รู้สึกชอบผิดชอบชั่วดีนะคะ
คือเขารู้หน้าที่ของเขาเลยนะครับในเรื่องแล้วเรื่องกิจกรรมของในชุมชนเขาก็ไป คือมีกิจกรรมตรงไหนเขาก็ไปช่วย คือเขาเหมือนก็เป็นจิตอาสาคนหนึ่งเลยล่ะครับครับตรงนี้
ในฐานะของท้องถิ่นนะฮะ อันนี้พูดในส่วนของท้องถิ่นนะครับ แปดปีที่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งนะฮะ กศนเนี่ยมีผลกับประชาชนมาก โดยเฉพาะยิ่งทางเยาวชน นะครับ กศนนี่ ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่การเรียนเฉพาะ เฉพาะในห้องแล้ว สมกับ concept ที่ว่าการเรียน ตามอัธยาศัยนะครับ กศนปัจจุบันนี้เป็นการเรียนที่ไร้ขีดจำกัด นะครับ ไม่ว่าจะสอนด้านวิชาการ เป็นหลักนะครับ ก็จะสอนเรื่องอาชีพด้วยนะครับสอนเรื่องการบูรณาการระหว่างหน่วยงานด้วย สอนเรื่องการจิตอาสาด้วยนะครับ สอนเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมด้วย ทางกศนของอำเภอบางมูลนากเนี่ยได้สอนเรื่องวิชาชีพนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนอีกอีกแนวหนึ่งนะครับ ตรงกับ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ สอนให้พวกเรานั้นรู้จัก อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ตรงนี้สำคัญ นะครับ ทางกศนก็ได้ร่วมทุกกิจกรรมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งแข่งเรือนะครับ ทั้งแห่เทียนเข้าพรรษา นะครับ ทั้งประเพณีงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ก็บุคลากรของกศนเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะยิ่งของบางมูลนากเรานะครับ ทุกๆเรื่องของท้องถิ่นที่ทำเนี่ยกศนจะให้ความร่วมมือตลอด แต่ว่าถือว่ากศนนั้นมีส่วนร่วมในการที่จะ พัฒนาเยาวชน พัฒนาบุคลากร ทุกวัย ทุกวัยของของ อำเภอบางมูลนากนะครับ ไม่ว่าเรียนรู้เฉพาะ วิชาการเท่านั้นนะครับ เรียนรู้ในด้านการใช้ชีวิตด้วย เรียนรู้ในด้านการอยู่ในสังคมด้วย เรียนรู้ในการมีความสัมพันธ์ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนะครับ ทางโรงพยาบาล นะครับ ทางด้านสาธารณสุข นะครับด้านดูแลผู้ป่วยจิตอาสาตรงนี้สำคัญนะครับซึ่งได้ผลมากเอ่อเรียกว่าทำงานแทรกซึมไปทุกองค์กรเลยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญและตรงกับนโยบายของกระทรวงนะผมมั่นใจนะฮะว่าตรงนโยบายกระทรวงเพราะว่าให้ความรู้ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะยิ่งสำคัญที่สุดก็คือความให้ความรู้ด้านการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันตรงนี้สำคัญที่สุดครับ
กศน.อำเภอบางมูลนากนะคะเราเป็นสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือว่าการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของเราก็มีการดำเนินงานควบคู่คุณธรรมไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางท่านไพฑูรย์บัวสนิทท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรท่านก็เห็นความสำคัญด้วยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของส่วนกลางหลายอย่างนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อที่จะพัฒนาทั้งสำนักงานกศน.จังหวัดให้เป็นสำนักงานคุณธรรมแล้วก็พัฒนาสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิบสองแห่งให้เป็นสถานศึกษาคุณธรรมซึ่งโดยมีเป้าประสงค์นะคะเพื่อที่จะให้นักนักศึกษาของจังหวัดพิจิตร เป็นผู้ที่เป็นคนดีนะคะมีความสุขมีการดำรงชีวิตแบบอยู่อย่างพอเพียงนะคะซึ่ง สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งในตรงนี้โดยท่านก็ได้ร่วมกันคิดนะคะระหว่างผู้บริหารโดยมีทางโรงเรียนบางมูลนากภูมิยาคมเนี่ยซึ่ง นำร่องทำอยู่แล้วได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะคะโดยกำหนดรูปแบบในการดำเนินงานหรือว่าพัฒนาสถานศึกษาคุณธรรมโดยใช้โมเดล สถานศึกษาคุณธรรมของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรโดยมีการให้ร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมพัฒนานะคะ ดังนั้นตั้งแต่นั้นมากศน.อำเภอบางมูลนากก็ได้นำนโยบายที่เป็นรูปธรรมนะคะมาขับเคลื่อนสู่สถานศึกษานะคะโดยใช้โมเดลของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรคุณธรรมที่มีการร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมพัฒนาระหว่างทั้งตัวดิฉันเองนะคะแล้วก็คณะคุณครูบุคลากรทุกท่านเลยแล้วก็มีการประสานไปยังผู้ปกครองนะคะแล้วก็มีองค์กรนักศึกษา มาร่วมในการดำเนินงานด้วยนะตลอดจนมีการ ขยายผลไปถึงชุมชนนะคะในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนี้สำหรับ การการกระบวนการขับเคลื่อนนะคะของเราก็ได้มาสร้างความเข้าใจนะคะให้บุคลากรได้รับรู้เพราะว่าที่เราผู้บริหารได้ไปรับนโยบายก็ไปไปเฉพาะผู้บริหารก็ได้นำให้มาสร้างความเข้าใจให้นักศึกษาให้คุณครูได้รับทราบว่า ประโยชน์และก็สิ่งสำคัญในเรื่องของการที่จะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้นักศึกษา โดยเราจะมีกระบวนการอย่างไรให้ครูได้ได้ร่วมกันคิดนะคะแล้วก็มีการได้ ร่วมวางแผนว่าเราจะดำเนินการอย่างไรก่อนอย่างเช่น คณะทำงานจะเป็นใครเพราะว่าเราจะต้องมีครูแกนนำหลักที่จะต้อง ไปเรียนรู้คือมีเป้าหมายว่าจะ ไปศึกษาแนวทางจากโรงเรียนบางมูลนากภูมิซึ่งเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมที่อยู่ติดกับสถานศึกษาของเราเลยนะคะหลังจากนั้นก็ได้มากำหนดปฏิทินว่าเราจะดำเนินการ ตามแนวทางของสถานศึกษาคุณธรรม เช่น ค้นหาปัญหาตามหลักการสะท้อนปัญหาว่าปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำโดยให้นักศึกษามาร่วมทำเราจะกำหนด ขับเคลื่อนจริงจังตอนไหนนะคะเราก็ทำเป็นแผนการดำเนินงานออกมาแล้วรูปแบบการติดตามประเมินผลเราจะทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะอันนี้คือกระบวนการในเรื่องของการร่วมทำค่ะก็จากการที่ที่เราดำเนินการนะคะโดยโดยเริ่มที่ทั้งผู้บริหารและคุณครูเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราเป็นการปรับสภาพแวดล้อมนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมในการที่เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเขาได้คิดเองว่าเรื่องของความดีเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างไรให้เขามีความได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ร่วมคิดแล้วอยากทำเองนะคะจากการที่เราได้ส่งเสริมมา โดยตลอดเนี่ยนะคะนักศึกษาส่วนใหญ่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปทางที่ดีขึ้นมากนะคะโดยเรามีวิธีการติดตามโดยสังเกตนะคะสังเกตว่านักศึกษามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณครูนะคะแล้วก็เวลานัดหมายการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะมาตรงเวลาสม่ำเสมออย่างพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็การแต่งกายการพูดจาสุภาพขึ้นนะคะแล้วในส่วนของที่เวลาเราติดตามจากผู้เรียนจากจากผู้ปกครองของผู้เรียนนะคะเขาก็จะชื่นชมว่าลูกของเขาเนี่ย มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะมีวินัยคือทุกทุกครั้งอาจจะต้องปลุกให้มาเรียนนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรู้หน้าที่ว่าเขาจะต้องมีส่วนช่วยอะไรทางบ้านนะคะตรงนี้ก็เวลาทำกิจกรรมเขาก็จะมีมีมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นคนที่รู้จักมีเหตุผลฟังความคิดเห็นของเพื่อนอะไรเวลาเขานำนำเสนอในกระบวนการกลุ่มนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจากชุมชนนะคะที่มีการประสานงานมีส่วนร่วมในการส่งเสริมอย่างคุณธรรมกับผู้เรียนของเราด้วยอย่างกรณีที่ทางเทศบาลหรือทางท้องถิ่นท้องที่ทางอำเภอนะคะจัดกิจกรรมก็จะนึกถึงกศน.ให้เรานำนักศึกษาไปเข้าร่วมนะคะหรือ ก็ได้ได้เสียงสะท้อนกลับมาว่าอย่างเช่นกิจกรรม เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีเวลาชุมชนมีกิจกรรมนักศึกษาของเราก็ไปร่วมนะคะแล้วโดยคุณครูก็จะมีมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออนักศึกษาเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนมาเล่านะคะด้วยความภาคภูมิใจของเขานะคะคือในช่วงนี้เขาก็มีการขยายผลลงไปในชุมชนแล้วก็มีการ ชักชวนเพื่อนๆให้มาร่วมทำความดีตรงนี้ก็ถือว่าภาคภูมิใจมากค่ะค่ะ
จะบ่งบอกถึงการ การจิตอาสาที่บอกมาเนี่ยก็คือจะมี มีศีลธรรมทั้งสองข้อก็คือบอกว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นการอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังเสียสละมีน้ำใจและอันนี้ก็เป็นการเมตตาต่อเขาด้วยถ้าเกิดเพิ่มได้เมตตาต่อเขาคือเขาได้มีความสุขนะคะ เขาก็จะไม่เหงาเนาะสมุดทำมือ ประหยัดเออโอเคประหยัดมีน้ำใจนะคะ เล่านิทาน ปลูกป่าชายเลนสร้างความสามัคคี บริจาคสิ่งของมีน้ำใจค่ะค่ะติวข้อสอบให้เพื่อนติวการบ้านให้เพื่อนใน อันนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนพูดมาเนาะที่เพื่อนพูดมาคือมีการติวกันมันก็จะมีนักศึกษาที่ที่เรียนทันเพื่อนบ้างไม่ทันเพื่อนบ้างเพราะว่าของเราอ่ะต่างวัยใช่ไหมคะต่างรุ่นต่างวัยต่างอายุ เนาะที่มาเรียนกศนเพราะนักศึกษาของกศนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะบางคนก็จะมีอายุมาก เรียนหนังสือมาแล้วแต่อาจจะบางทีก็ได้ลืมหนังสือบ้างแล้วก็บางคนก็ยังอายุน้อย บางคนเรียนทันบางคนยังเรียนไม่ทันก็จะมีการติวให้บ้างอย่างนี้ก็คือพอตอนสอบนะคะ ก็จะได้ได้ถ้าได้เพื่อนอย่างเงี้ยดีๆอย่างเงี้ยคือครูก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นอย่างเพื่อนที่เขียนมานะคะ
เรียกน้องบาสดีกว่านะคือติดปากแล้วก็คือเขาเคยเรียนอยู่ในระบบ นะครับแต่ตอนนั้นมันมันมีปัญหาในเรื่องการเรียนคือหนึ่งตื่นแต่เช้า นะครับกลับก็มืด เวลาเรียน <coughs> เวลาเวลาเวลาจะเราจะเรียนอย่างเงี้ย เขาเรียนทั้งวันแล้วเขากลับไปเขาก็เครียดนะครับแล้วมาช่วงหลังเนี่ยก็ไปเช้ากลับเย็นหนึ่งปัญหาก็คือเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัว นะครับพ่อกับลูกก็ไปเจอ <laughs> ไม่ค่อยจะเจอหน้ากันนะครับเขาก็ไปแต่มืด กลับมาพ่อกลับมาถึงบ้านพ่อก็ไปทำงานกลับมาก็มืด คือต่างคนต่างจะไม่ได้ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็คือเรื่องของการคบเพื่อน อยู่ตรงนั้นนะครับเขาอยู่ในห้องแคบๆอยู่กับเพื่อนกับการเรียนที่จะต้องเรียนเรียนเรียนแล้วก็เครียดนะครับก็เลยไม่ไหวเขาบอกว่าพ่อไม่ไหวแล้วล่ะ ก็เลยออก เขาออกก็เราเราไม่บังคับนะเราบอกเอาทางนั้นไปอยู่ อยู่ห้องกว้างๆดีกว่า กับน้องบาสชอบยังไงล่ะ เขาบอกอยากเป็นนายตัวเองเขาพูดอย่างนี้นะ เขาก็เลยกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ตอนแรกเขายังไม่ได้มาเรียนนี่นะ เขาก็ไปอยู่บ้านอยู่พักนึงเขาก็ทำงาน ผมก็เลยไปฝึกฝึกเขาคืออยากจะอยากเขาอยากเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพเพราะว่าผมทำในเรื่องของเกษตรอยู่แล้ว ก็พาเขาไปขายของ พาตอนนี้เขาเปิดตัวเองเลยนะเขาอยากขายของเขาอยากทำเองอะไรเองตอนนี้เขาไปขายของตอนนี้ คือเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดนะตั้งแต่สิบห้านะเขาออกขายของละ หนึ่งเขาขายของเป็น ทำงานเป็น ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เขาทำเองแปรรูปได้ ขายเองได้ทำตลาดได้ เขาก็เลยเขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้เขาอยากเป็นนายตัวเอง แล้วก็มาเรียนก็มาเรียน กลับมาเรียนที่นอกระบบ นะครับตรงนี้ครับดีมากเลยครับเพราะตั้งแต่มาเนี่ยเขาเขารับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ในเรื่องของการงานหน้าที่นะครับ เรื่องของกิจกรรมในชุมชนนะครับแล้วก็พูดถึงกลับมา กลับจากโรงเรียนคือมาที่นี่นะครับนัดพบกลุ่มอะไรเงี้ยเขากลับไปเขาก็จะไปทำงานตามหน้าที่ของเขาคืองานตัวเนี้ย ไม่ต้องบอก คือเขารู้หน้าที่ของเขาเลยนะครับในเรื่องแล้วเรื่องกิจกรรมของในชุมชนเขาก็ไป คือมีกิจกรรมตรงไหนเขาก็ไปช่วย คือเขาเหมือนก็เป็นจิตอาสาคนหนึ่งเลยล่ะครับครับตรงนี้
เมื่อก่อนเด็กที่มาเริ่มเรียนกศนค่ะก็คือจะมีหลากหลายวัยนะคะแล้วก็จะหลุดมาจากในระบบบ้างแล้วก็บางคนก็จะมาจากบ้านบ้านไม่สมบูรณ์เนาะก็คือพ่อแม่แยกทางกันก็จะมีปัญหาทางครอบครัวก็จะมีนิสัยก้าวร้าวนะคะเวลาพูดคุยกับเพื่อนในหมู่เพื่อนก็จะมีมีพูดจาไม่สุภาพค่ะหลังจากที่เรานำกระบวนการคุณธรรมสอดแทรกกับเนื้อหาหรือว่าในการจัดการเรียนการสอนแล้วเด็กก็มีการปรับปรุงนะคะด้วยการพูดจาสุภาพขึ้น อย่างเป็นลำดับเนาะก็คือไม่ไม่ไม่พูดจาหยาบคายอย่างคนไหนที่พูดจาไม่ดีอ่ะเขาก็คือจะไม่พูดด้วยอันนี้ก็คือเป็นกฎเกณฑ์ของห้องอะค่ะก็คือจะไม่พูดด้วยกับคนคนนี้ถือว่าเกเร แล้วก็พอพอเด็กเริ่มสุภาพแล้วเราก็เอากระบวนการต่างๆเข้าไปเข้าไปสอดแทรก ด้านคุณธรรมด้านจริยธรรมแล้วก็ จิตอาสาค่ะเพราะเราอยากจะให้เด็กทุกคนมีจิตอาสาตั้งแต่จิตใจจิตใจเราดี สร้างให้เด็กจิตใจดีก่อนแล้วก็ดีกับครอบครัวก็คือให้ดีกับครอบครัวแล้วก็สู่ชุมชนนะคะแล้วเขาก็จะมองเห็นประเทศชาติสำคัญก็คืออยากจะให้เขาทำด้วยจิตใจอะค่ะออกมาด้วยจิตใจทำด้วยความเต็มใจไม่ได้เป็นการทำด้วยด้วยความบังคับหรือว่าการบังคับกฎเกณฑ์จากครูว่าทำแล้วจะได้คะแนนนะก็คือไม่ใช่ก็คืออันนี้คืออยากจะให้เขาทำด้วยด้วยความเต็มใจแล้วก็ตั้งใจ ที่คิดโครงการขึ้นมาเองค่ะ
ก็ส่วนตัวแล้วเรียนในระบบปกติแหละค่ะแต่ว่าที่บ้านเปิดร้านอาหารก็มีการค้าขายเข้ามาก็ทำให้แบบว่าไม่มีเวลาไปเรียนเหมือนคนอื่นเขาคุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ไปเรียนกศน ค่ะก็ตอนไปเรียนกศนค่ะคุณครูก็เคยพาไปศึกษาเกี่ยวกับไปห้องสมุดชุมชนของกศนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอ่าเราก็รู้สึกว่าหนังสือมันน้อยน้อยมากก็คุยกับเพื่อนๆในกศนว่า เอ้ยหนังสือมันน้อยมากเลยทำยังไงดีแบบเราก็ไม่มีทุนไม่มีหนังซื้อหนังสืออะไรให้เขาก็เลยบอกว่า อ่าเราก็เคยเรียนหนังสือมาเราก็มีหนังสือก็เอามาบริจาคกันดีกว่าไหมอย่างน้อยก็แบบเราไม่ต้องลงทุนอะไรเป็นประหยัดไปด้วย ค่ะทุกคนก็อ้ามีเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราก็มาบริจาคกันเถอะให้ที่แบบว่าห้องสมุดชุมชนของกศนเราปรึกษาคุณครูในกศนก่อนค่ะถามว่าครูคะหนูอยากจะบริจาคหนังสือค่ะให้กับห้องสมุดของคุณครูของตำบลของเราค่ะครูเขาบอกว่าได้สิแล้วเรามี นักเรียนกี่คนจะทำกันกี่คนเราก็เลยเริ่มไป ในในเพื่อนๆเราค่ะก็จะมีแชทกลุ่มมีแบบไลน์ไว้ติดต่อกันแล้วก็แบบบอกเขาว่า เรามาบริจาคหนังสือกันดีกว่า ค่ะเพื่อนก็บอกว่าอ่าถ้าเขามีเขาก็จะนำมาให้ที่ห้องสมุดเลยเราก็จะเรียกเขามาแล้วแต่ใครสะดวกค่ะเป็นโครงงานร่วมใจบริจาคปัญญาค่ะปัญญาก็หมายถึงหนังสือที่เราบริจาคอยู่แล้วใช่ค่ะก็คือตอนนี้คือมันน้อยมากที่ที่เราได้ทำอะค่ะมันความจริงแล้วมันก็ใหญ่กว่านี้อยู่แล้วอันนี้หนูเอามาแค่แบบเป็นคร่าวๆเฉยๆค่ะที่เราบริจาคไปเนี่ยส่วนตัวแล้วคือพวกเราเองอะค่ะมีหนังสืออยู่ที่บ้านแล้วเราไม่ได้ใช้เลย ซึ่งเราก็เก็บไว้ที่บ้านเฉยๆอะค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาไปก็คือมันก็คือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วมาให้เด็กให้โรงเรียนให้กับ สำหรับคนคือเดี๋ยวนี้ค่ะการศึกษามันมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ว่าถ้าบางคนที่เขาแบบว่าไม่มีโทรศัพท์ไม่มีการสื่อสารแบบที่แบบเป็นอินเทอร์เน็ตแบบว่าเดี๋ยวนี้มันมันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาศึกษาเขาไม่ทั่วถึงการอ่านหนังสือก็เป็นการช่วยที่ดีอีกอีกที่หนึ่งค่ะ
แต่ก่อนอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับแล้วก็ เรียนจบแค่มสามเราก็จะมีวุฒิแค่มสามแล้วคราวนี้พอดีว่าคุณยายป่วยก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านก็คือว่าเป็นจังหวัดนี้ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ แล้วคราวนี้เราก็มาเริ่ม เริ่มเริ่มต้นครับอยากจะเรียนเรียนต่อเพราะเราอยากจะมีวุฒิเพิ่ม ใช่ก็เลยจะต้องเป็นกศนเพราะว่าถ้าเป็นภาคปกติเราก็จะไม่ค่อยทันแล้วใช่ครับก็จะเป็นมาสมัครเรียนกศน ใช่เพื่อที่จะเอาวุฒิต่อครับตอนแรกก็ฟังจากคนอื่นมาก็คือว่าที่เขาบอกการเรียนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเรียนง่ายๆเรียนจบสบายๆครับได้ความรู้แต่พอเข้ามาจริงๆแล้วความรู้แน่นมากใช่แล้วก็ ความรู้แน่นสาระเยอะครับก็คือว่าเรียนไปนี่ได้ประโยชน์เยอะมากแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ เริ่มต้นเลยแต่ก่อนเนี่ยพอนั่นเสร็จปุ๊บพอเรามาอยู่บ้านเราก็มาประกอบอาชีพใช่ไหมครับปกติเดิมทีเลยก็คือว่าประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรเกษตรกรก็คือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำพันธุ์ปลาใช่เพาะพันธุ์ปลาก็จะเป็นฟาร์มปลาช่อนที่ทำอยู่ก็จะเป็นฟาร์มปลาช่อน พอเสร็จแล้วปุ๊บเราเข้ามากศนเรามาเข้าโครงการกศนเนี่ยเขามีโครงการเยอะที่เราไปเข้าร่วมเป็นกิจกรรมใช่ไหมครับเป็นจิตอาสาเป็น อ่าเกษตรพอเพียงพวกนี้เราก็มาเข้าร่วมโครงการเสร็จปุ๊บแต่ก่อนเนี่ยเราทำธุรกิจพอเราทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่ว่ารายได้เราต้องการจะมีรายได้อย่างเดียวจะนึกถึงแต่อย่างนั้นไม่นึกถึงเลยว่าจะต้องมีการแบ่งปันการพอเพียงการอะไรก็คือคิดว่าจะหาตังค์อย่างเดียวเสร็จปุ๊บพอเราเข้ามาอบรมเข้าโครงการมาเรียนกศน ก็ได้เข้าโครงการดีๆใช่ไหมครับเป็นโครงการแบ่งปันโครงการเศรษฐกิจพอเพียงคราวนี้เราก็เอาตรงนี้แหละที่เราได้จากกศนไปนำกลับไปใช้ไปค่อยพัฒนาที่ฟาร์มเราค่อยพัฒนาแล้วคราวนี้ก็เริ่มแบ่งปัน แบ่งปันก็โดยการที่ว่าบางทีเนี่ยเพื่อนบ้านรอบบ้านยังไม่มีอาชีพเขาก็ไม่มีรายได้อะไรเลยเราก็เหมือนเอาเขามาฝึกใช่มาฝึกสอนเขามั่งเขาก็เอาไปเป็นอาชีพเสริมได้ในการเพาะพันธุ์ปลาบางทีเขามีพื้นที่ว่างเขาก็ไปเลี้ยงเองได้ก็ประกอบเป็นอาชีพบางคนก็เอาไปทำเป็นอาชีพหลักบางคนก็เอาเป็นอาชีพเสริม ใช่ตัวนี้เขาก็ไปประกอบอาชีพเราก็เหมือนแบ่งปันให้เขา ก็พอเราแบ่งปันไปแล้วใช่ไหมครับก็คือว่าเราเห็นเขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ก่อนเขาไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเขาเอาตัวเนี้ยของเราที่เราสอนเขาไปเราฝึกเขาไปเนี่ยปุ๊บเอาไปประกอบเป็นอาชีพได้ไปสร้างรายได้เขาได้ก็เหมือนเราก็แบ่งปันให้เขาเนี่ยเขา ก็แบบมีความสุขขึ้นเยอะครับเราเห็นรอยยิ้มเขาอะไรเขาจากแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเครียดๆใช่ไหมเดินไปเดินมาไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยก็ลองเอาเข้ามาฝึกมาฝึกดูแล้วก็แบ่งปันวิชาเขาใช่ครับตัวนี้เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
ได้เข้ามาเรียนเรียนรู้กับอาจารย์ แล้วก็ได้มีการไปอบรมเข้าค่ายธรรมะ เรื่องคุณธรรม แล้วก็อาจารย์เขาก็เลยแบบว่าให้นึกให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยกลับมาคิดว่าจะไปทำโครงงานเรื่องคุณธรรมอ่ะเราจะไปทำอะไรกันดี ก็เลยก็กลับมาคิดกันกับน้องๆที่กศน.ก็ชวนกันเออก็ออกความคิดเห็นบอกว่าป้าว่าเราไปเยี่ยมผู้สูงอายุในหมู่บ้านเราดีไหม เพราะว่ามันมีหลายคนที่ลูกหลานไม่อยู่ แล้วเขาอยู่คนเดียว แล้วเขาก็คงจะว้าเหว่ แล้วก็คือก็เลยคิดกันแล้วก็เลยตกลงที่จะไป ก็เลยบริจาคเงินกันคนละเล็กคนละน้อยซื้อของ ซื้อของเข้าไปเยี่ยมเขาก่อนที่จะเข้าไปก็มาปรึกษากับอาจารย์ก่อนว่าจะทำอย่างนี้ดีไหมอาจารย์ก็บอกโอ้ดีมากเลยและอาจารย์ท่านก็เข้าไปด้วย ท่านก็เข้าไปด้วยแล้วก็เข้าไปเยี่ยมเข้าไปเยี่ยม ผลที่ออกมาเนี่ย ดีมากเลยค่ะ ก็คือเขาเข้าไปเยี่ยมเขาเขาพูดออกมาได้คำเดียวแล้วเข้าไปถามแต่ละทุกข์สุขดิบเขานะเป็นยังไงมั่งอยู่แบบว่ามีใครดูแลไหมอะไรไหมกินยาหรือยังกินข้าวหรือยัง เขาก็ขอบใจเราเขาพูดได้แค่คำเดียวเท่านั้นนะเขาก็ร้องไห้ ร้องไห้เขาพูดไม่ออกเลย
ในส่วนของวัดสำนักขุนเณรโดยเฉพาะก็ได้เล็งถึง เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรม ของ ทุกทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนก็แล้วแต่คือประชาชนคนทั่วไปโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษากศน.ในเขตจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะอำเภอบางมูลนากและอำเภอใกล้เคียง เราในฐานะที่เป็นองค์กรหนึ่งของพระพุทธศาสนาก็ยินดีที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมที่นี่จะใช้คำว่าคุณธรรม นำชีวิต ดังนั้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่คุณธรรมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญถ้าหากองค์กรใดหน่วยงานใดหรือแม้กระทั่งประชาชนคนทั่วไปจะเป็นนักศึกษาหรือใครก็แล้วแต่ถ้าขาดคุณธรรมในการนำชีวิตแล้วจะพาชีวิตหักเหหรือว่าชีวิต ไม่ประสบผลสำเร็จดังนั้น ด้วยการเล็งมองด้วยการมองเห็นถึงความสำคัญในการที่จะนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาออกไปเผยแผ่สู่สาธารณชนเราก็จะได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะ ให้วัดสำนักขุนเณรแห่งนี้เป็น ศูนย์พัฒนาคุณธรรม ในจังหวัดพิจิตรซึ่งเราก็เริ่มดำเนินการมาประมาณสิบปีที่แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะจะเป็นนักศึกษานักเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมอุดมศึกษาแม้กระทั่งกศน.เองในเขตจังหวัดพิจิตรก็ว่าได้มาเกือบทุกอำเภอก็ว่าได้และโดยเฉพาะในเขตอำเภอใกล้เคียงอำเภอบางมูลนากและก็ดงเจริญก็ได้นำนักศึกษามาเข้ารับการอบรมคุณธรรมที่นี่และก็ทำให้นักศึกษาเหล่านั้น มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ด้วยการนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาอบรมบ่มเพาะเพื่อให้นักศึกษาเหล่านั้นมีจิตสำนึกรับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของหน้าที่ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าหน้าที่ทำให้มนุษย์มีค่าหน้าที่นำพาให้มนุษย์สูงส่งหน้าที่นำพาให้มนุษย์ยืนยงและหน้าที่ทำให้มั่นคงตลอดกาล ดังนั้นในเรื่องของคุณธรรมที่นี่ที่ทุกหน่วยงานหรือ องค์กรใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาเข้ารับการอบรมก็เราก็จะเน้นในเรื่องของการรู้จักหน้าที่ของตัวเองดังนั้นนักศึกษากศน.อำเภอบางมูลนากเมื่อเข้ามาสู่สถาน พัฒนาคุณธรรมนำชีวิตที่นี่แล้วก็จะเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อตนเองคนเราเมื่อมีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อหน้าที่แล้วต่อไปมันก็จะมีความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคมจะทำให้สังคมสงบร่มเย็นทำให้สังคมมีความผาสุกและอยู่กันได้ด้วยความสันติสุขดังนั้น วัดสำนักขุนเณรแห่งนี้ ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมองค์กรหน่วยงานใดก็แล้วแต่ เข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้